คนหนังไก่ก่อนเด้อเดี๋ยวหนังไก่ไหม เริ่มจะเหลืองแล้วล่ะ อันนี้ก็สุกเหลืองเต็มที่แล้ว เริ่มสุกเริ่มเหลืองแล้วได้หนึ่งกระทะแล้วยังเหลืออยู่อยู่อีกสองกระทะน่าจะหมด ขี้เกียจทอดจะตายสวัสดีค่ะคุณมาวินสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณมาวินจ้า พี่เหนือระวี คุณมาวินสวัสดีค่ะ อ่าคุณเนย คุณเนยสวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมาแมวแม่น้องเล เอฟ ซี หมาแมวน้องน้องเลสวัสดีคุณเนย กดข้ามไปเลยโฆษณา อ่าอ่าอ่าคนที่ไลฟ์สดนะกดข้ามได้นะแต่คนดูกดข้ามไม่ได้นะ อ่าพี่เขาบอกมาถ้าไฮไลท์ให้ห้านาทียายไก่จะไฮไลท์ตรงไหนให้จับเวลาตอนพูดและทำเลยค่ะอ๋อ พอได้ห้านาทีจึงกดไฮไลท์ไฮไลท์ค่ะเออเมื่อกี้นะยายไก่ก็ <coughs> ทำไฮไลท์ไปอยู่ <coughs> เพราะไฮไลท์จะทำย้อนหลังค่ะ อ๋อเพราะไฮไลท์จะทำย้อนหลังใช่ไหม <coughs> เดี๋ยวจะทำใหม่อีกสักช็อตหนึ่ง อ๋อถ้าเราจะทำเราก็ให้กดเลยใช่ไหม สวัสดียายหญิงออนด้วยจ้า คุณมาวิน คุณมาวินสวัสดีคุณหญิงออนด้วยค่ะ เดี๋ยวใส่ประแจให้คุณมาวินก่อนค่ะ คุณมาวินคุณมาวินกับไอ้คุณคุณวันคุณวันอิ่มอิ่มนี่น่าจะเป็นบ้านเดียวกันนะ เนาะใช่ไหม พี่ออนขึ้นไลฟ์ไหมวันนี้ขึ้นไลฟ์ไหมวันนี้ คุณเหนือระวี คุณเหนือระวีบอกว่าไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่เหรอ คุณเหนือระวีบอกไม่ใช่ คุณเหนือระวีบอกไม่ใช่ หัวใจกอดกอดค่ะ เอ๊ะคุณมาวินกับบ้านไหนเนาะว่าบ้านเดียวกันเดี๋ยวก่อนนึกก่อน วันนี้ไม่ได้ขึ้นประชุมอ๋อวันยายไก่กดเข้าไปหาพี่อิงออนก็ไม่เห็นขึ้นหลายวันแล้วนะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนาะแต่ยายไก่เข้าไปดูคลิป คลิปไลฟ์สดอะ ไปดูคลิปไลฟ์สด มีไปดูคลิปไลฟ์สดกับไปดูธรรมะน่ะนะ ไปเปิดดูจนจบแหละ แต่ไม่กล้าลงเวลานะกลัวพี่อิงออนอ่ะ กลัวกลัวกลัวโดน กลัวพี่อิงออนว่าเอาไม่กล้าลงเวลานะดูจนจบจบแม็กนั่นแหละ เพราะว่าบางครั้งลงเวลามันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกเนาะ บางครั้งอ่ะมันลงเวลาก็ไม่เป็นอะไรหรอกเนาะ เหมือนยายไก่อ่าคุณยายฤทธิ์มาลงมาหายายไก่คุณยายฤทธิ์เขาก็ลงเวลาอยู่ก็ก็ไม่ได้เป็นอะไรเนาะ อ่าสองอะไรก็ก็ได้ป้าจุกสวัสดีค่ะป้าจุกสวัสดีค่ะเลิฟสิบเจ็ด สวัสดีบ้านป้าจุกค่ะ บ้านป้าจุกเลิฟสิบเจ็ด ทอดหนังไก่นะวันนี้ยายไก่ทอดหนังไก่นะคะ ยายไก่ทอดหนังไก่เด้อวันนี้ อันนี้เย็นตัวแล้วนะอันนี้มันเย็นตัวแล้วมันจะมันจะมี เย็นตัวแล้วนะมันจะกรอบแล้วนะทีนี้ มันเย็นตัวแล้วมันก็จะกรอบก็จะเทใส่กระทะ เราก็จะตักของใหม่ขึ้น เราก็จะตักของใหม่ขึ้น เราก็จะตักของใหม่ขึ้นนะ ลองทำ